ครับ สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล วันนี้มา ตรวจสอบนานะครับ ตรวจสอบข้าวในนานะฮะหลังจากฉีดฮอร์โมนไปเมื่อวานก่อนนะ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้ข้าวออกรวงมา ไอ้ส่วนที่ออกมาเต็ม <laughs> 100% ก็มี แต่ที่เพิ่งออกรวงมาก็มีพี่น้อง <laughs> ข้าวปีนี้แปลกๆนะครับไม่สามัคคีกันเลยนะฮะ <laughs> แต่ก็ รู้สึกว่าจะดกดีนะพี่น้องนะฮะ ยังไงก็เป็นความหวังของชาวนาอย่างนี้แหละครับพี่น้องนะ อย่างน้อยได้เห็นผลงานผลผลิตจากเมื่อก่อนที่โวโวแวงแวง ก็ เวลาเขาออกดอกออกผลให้เรามาก็เห็นแล้วก็ชื่นใจเป็นความหวังนะครับ ชาวนาไม่มีอะไรหรอกครับ มีแต่ข้าว ตอนนี้ก็มาเปิดน้ำใส่นา เพราะว่ามันแห้งนิดนึงนะครับ เปิดน้ำ ที่เขาปล่อยทิ้งมาตามคลองเข้านา นาฝั่งของคนอื่นเนี่ยก็เขียว ชอุ่มนะฮะเริ่มแปลงเป็นเหลืองทองแล้วนะฮะ ของเราก็กำลังไล่ๆตาม <coughs> กำลังไล่ๆตามก็คือกำลัง ออกรวงนะฮะแปลงอีกฝั่งหนึ่งอันนั้นก็คือออกหมดเกือบจะได้เกี่ยวแล้วอีกประมาณ 10 วันเกี่ยวแต่อันนี้ก็คือเพิ่งออกรวง นะฮะก็ ดกดีนะพี่น้องแต่ว่าไปแม่โพสพ เวลาท่านออกมานะก็ดกดีนะครับเป็นข้าวพันธุ์กข43พันธุ์นาปรังนะครับ เมื่อก่อนเคยทำ <coughs> ข้าวหอมปทุม ก็ดก พอๆกันแต่ว่า ผลผลิตของหอมปทุมกับกข43กข43มันไม่มีหนาม ไม่มีหนามที่ปลายข้าวฮะถ้าหอมปทุมจะมีหนามแหลมทิ่มเวลาเก็บเกี่ยวก็ บาดเป็นธรรมดานะครับ แต่ความหอมก็ใกล้เคียงกัน ความหอมความนิ่มก็อร่อยพอๆกันนะครับไม่ใช่ข้าวเม็ดเล็ก ปีนี้ ทุกเจ้าไม่สามัคคีกัน ออกผลผลิตมาไม่เท่ากันส่วนที่ออกก่อนก็มี ไม่รู้เกิดจากสภาพภาวะดินฟ้าอากาศหรือเปล่าครับพี่น้อง นี่ก็เลยถ่าย เก็บชมไว้เป็นที่ระลึกนะครับว่า พันธุ์นาปรังปีนี้มีสภาพเป็นอย่างไรนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบ คลิป สั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์กดเป็นกำลังใจ เต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับสวัสดีครับ